ให้กูแล้ว
ลืมซื้อดูดอฟ
ไม่ซื้อแล้ว
กูก็ยังไม่ได้ซื้อรูดอฟเลย แต่กูจะซัดธนูให้
อีกไม่ถึงไม่ไงกี่ก็สะท้อนกันเลย
เอ้ามันตายไปแล้ว
โอ้เฮียบวก12ยาวๆเลย
เฮียมันเล่นในบ้านแล้วกูว่าแต่ไม่ขาดมาก
ตีเป็นแสน
ข้างมาดิกูไม่เข้าไอ้เหี้ย
มันจะแดดไหม
เฮียหมอมีหมอ
ซัดมันเลย
ยังไม่ได้ตีเลย
เฮียจะวิ่งหมด
ไอ้เฮียบวก12แบบมหาศาล
เทพ
แข่งไอ้วัวมาแล้ว
ไอ้สัตว์กูต้องตีบ้านใหญ่เหรอ
ไอ้เฮียเดี๋ยวกูจะฆ่าพวกมึง
จะบ้า
ขาเสียแม่งวิ่งมาเอากูเลยเหรอ บ้าบอไอ้เฮีย
ลืมอัดคลิปเลยว่ะ
กูเอา
โอ้ไอ้เหี้ยสะท้อน
เอาเฮียอะไรมารอด
ดาบในบ้าน
ไอ้เฮีย
เฮ้ยใครทำนี้อ่ะโหร้อนเลย
ไอ้ตีเลย เฮ้ยพี่กูเห็นพี่กิมหรือใครวะนั่นน่ะโดดตายห่าไปละ
พี่เองน้อง เบาไปหน่อยดินินไม่ตาย
กูตัววิ่งเข้าบ้านไปตัวหนึ่งใครไม่รู้
สิง เย
กูลืมอะไรหรือเปล่าวะ
้ยตอนแรก ไม่แบบนั้น
ยามันน้อยๆเฮีย
เนี่ยมันบวก12มันที่อย่างไรวะไอ้พวกเวนเนี่ย
คาเซียนนะ
กูเองกูเอง
มังกรว่าว
ตีช้าไป
สัตว์
ไอ้บอส
เอ้า
พี่โป้ตีช้าไปนิดนึง
แข่งไว้บอสแข่งไว้พี่ให้แล้ว
แย่ลงมาทืบกูดูมันเด็ก
เฮ้ยกูไปยิงโดนไม้เฮมตายได้ไงวะ
เป็นมังกรกู
กูว่าเดี๋ยวมีโศกนาฏกรรม
<laughs>
ไอ้เหี้ยเทพไปเลยพี่ให้
วิ่งหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย ใครตายเกิดบ้านเลย
เก่งจะบอก
เฮียวุฒิ12ผมเบื่อมาก
มึงจะวิ่งถูกกูไปถึงไหน
สวยปั๊บสวย
เฮ้ยถอนไม่ตายถอนไม่ตายโทษทีน้องถอนไม่ตายเลือดกูเยอะ ว่าเรากูยิงเบาเหลือเกิน
โอ้ยผมอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้บวก12
skill คู่รักใส่กูดีโอ้โหไม่คู่รักใส่กูบ้าเยี่ยหมันงู
อันนี้คาหมัดเองเอ้า
ไปยังไง
ตายไปแล้ว
บล็อกบล็อกเอามาที่นู้นดิบล็อกกันนะ
เนี่ย
บล็อกอีก
ไม่ต้องถึงมือมึงหรอกไอ้บอส
ระดับอะไร ตีปั้นปะ
โอ้โห
กูยิงด่าไม่เข้าเลยสัตว์
ดาบในบ้าน
เอาดูดิไอ้พี่ให้
เป็นที่อะไร
ดาบในบ้าน
เป็นที่อะไร
แก้ให้
โอ้โห 29,000เลยเลือดกูมาหน่อยนึง
กูขึงไว้บันได
ที่อะไร
เบนซ์บันไดเบนซ์
โอ้โดนรถเกราะ
ไอ้ลูกแก้วกูหมดไปตอนเลย
ไปช่วยตีหมัดอ่ะ
กูจะตีดีไหมขมำเนี่ย
ตีไปเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเจอสวนแข็งฮะ
กูไม่อยากฆ่า กูไม่อยากฆ่าพี่ชายดินี่พี่ชายร้อง
ข้างหมดเกิดหมอดิ
เฮ้ยหมอยังไม่ตายเลยมาแล้วพี่โป้
ไปช่วยมังกรให้แล้วตายแล้ว
โอ้12เลยไม่มีพิษ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายไป
แก้ดิว่ามึงอยู่ตรงไหนวะแต่กูแก้มึงติดนะ แก้กูคู
กูยืน
เอาเลยกิมเป็นไงโหดปะ
ดาว แก้กูคูดาวแต่ว่าแม่งตัวมึงอยู่ไหนก็ไม่รู้เหี้ย
สุดยอด ไอ้เหี้ยยาแก้กูเหลือ8 อันว่ะ
หมัดเข้าบ้านตัวหนึ่ง
เอ้ยใช้บริการ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้กูพลาดหมัดไปแล้ว
ไอ้เฮีย เล่น TikTok อยู่ไอ้สัตว์ไอ้ฮิวอยู่ไอ้เฮียนี่มันนอนคาตีนกูได้ไงเนี่ย
อือหือกูยิงโดนแต่ว่ากูยิงไม่ตายว่ะแม่งมันไกลกันเกินเหี้ย
รู้งี้กูซัดธนูให้ตายหมดก่อน
ว่ามีต้องมีอ่ะลงเนี้ย
นี่ไง
แต่กูไม่ตายว่ะเพราะว่า
ไอ้วัวไอ้เหี้ย
มึงตีเองไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวกู
กูตีเองแหละ
พูดไม่ทันขาดคำว่าต้องมีไอ้เหี้ย
หัวเราะเลย
ไม่มึงวิ่งเลย
ยินดีต้อนรับไปที่ไง
กูอยู่นี่ไม่
ไม่เลยอย่างเงี้ย เตนูไอ้สัตว์
กูยังอยู่บอสกูยังอยู่
กูซัดแม่ทับเลย โอ้โหไม่ทัน
มึงอยู่หมอกูมึงวิ่งไปที่หมอกูดิยืนแทงแบบ
โอ้โห ทุกคนวิ่งผ่านกูไปหมดเลยสัตว์ ตัวกูมีดาวบนหัวนะไม่เห็นกันบ้างเลยเหรอ
แก้อะไรเบน
สวย
เฮ้ยตีธรรมดาเฮ้ยตีไม่ติด ต่างหายหมดเลย
ไอ้เหี้ยโดนสะท้อนไอ้สัส
มาไม่มีคนให้ตีเลย
ยืนแข็งอยู่ตั้งนาน
กูมา
เนี่ย
damage เองขึ้นหัวกู40,000กว่าไอ้เหี้ยงงเลย
แล้ว วอก็เป็นอย่างนี้ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
เออทำไมเวลาพวกมึงมาลงมันบอกมันต้องเป็นแบบนี้วะ พอพวกมึงไม่ลงนี่ไอ้เหี้ยโดนกระทืบยับยับไอ้สัตว์
ก็บอกแล้วมันมามันรวมตัวกันมาลงวันหนึ่งแล้วมันก็มาแพร่มไง เหี้ยวันเดียว อาทิตย์ละวัน
วันที่
กูหยุดดาบไว้
เดี๋ยวช่วยตี
เดี๋ยวพี่ให้
กูหยุดดาบไว้
วิ่งหนี วิ่งหนีเซโต้วิ่งหนีโอ้โห
พี่บอลกำลังช่วยพี่บอลกำลังช่วย
มันวิ่งหนีแบบ
ไอ้สัตว์ กูออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะไอ้เฮียแม่งกูหลับแน่
ไปเลย
ออกเล่นนอกเลยมันแบบ น่าเบื่อแล้ว
บ้านปล่อยไปเถอะ
ปล่อยหมอโดนกระทืบไปเถอะ
เกมช่วยอยู่ ก่อแตกนะเซโต้
ดาบในบ้านใครตายเกิดบ้านหน่อยนะ
เอ้ากูโดนอะไรอ่ะ
เอ้า ทำไมสโกสมัยยิงไม่ออกหู
ลงไปไหน
โอ้ยเหี้ยไอ้โพมันอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์
พอกูจะเข้าเอเทลแม่งนินแม่ง
ตาย ตายดิ
หมัดสองแม็กเลย
ตัวสองตัวไอ้สัตว์ วิ่งอย่างรวดเร็วปกป้องแม่ทัพยิงชีวิต
อุ้ยพ่อมาพิษ
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เบนซ์ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เบนซ์เฮียอะไรเบนซ์ยังไม่ทันเข้าระยะเลยไอ้สัตว์
อะไรวะ ไอ้เบนซ์ไอ้สัตว์ไอ้เบนซ์แม่งฆ่ากูด้วยไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้แบงแล้วไอ้แบงพูดอย่างนี้ไอ้แบงแล้ว
กูตีบ้านอยู่
เฮ้ยกูเห็นพินอ่ะกลางอยู่
โอ้โหสะท้อน
เหี้ยมึง
อยู่ภาพ
ดาบเข้าบ้านดาบเข้าบ้าน
อ่ะล็อกมึง จังหวะเมื่อกี้มึงอ่ะงัดมันอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋
ธนูยิง
กูรู้อยู่ว่ากูกด skill หรือเปล่าไอ้สัตว์
มึงงัดมันอ่ะเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว
ไปดิเข้าพร้อมกันมันรอแดนขึ้นบันไดแล้วหมัดมันอะเล่นอยู่แค่นั้นอะ
งานเฮียอะไร
อุ้ยไอ้เหี้ยสะท้อนเวนเด้
มังกรแล้วแบง
เออมันตีกูไม่โดนหรอก กูไม่หนีหรอกนี่อ่ะเป็นไงกูไม่หนีหรอกไอ้สัตว์เซ็ตหลบไว้น้อง
นี่กูชาร์จมันเอง
บอสแต่นี้มึงต้องช่วยกูเออ
ไอ้เหี้ยเซโต้
ตีกูเกิดหมอหน่อย
แป๊บนึงกำลังบวกลงบันได
เฮ้ยคำมัมอยู่ในบ้านพี่โป้อำดิ
บอกกูยังไม่ตายนี่เฮ้ยขมามันตีหมอ
ตะมัมตำปึ๊บ
โอ้ยไม่ข้างแบบรวดเร็วเว้ยสัตว์
ดาบดาบ
สะท้อนนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นเขาฆ่าเองนะเว้ย
ดีดีนะดีนะที่ปีโป้เตะขึ้น36,900กูไม่ตายไปเลือด37,000
วัวสับปะรังเค
ไม่เอาดาบดิ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีไอ้สิงอ่ะเอ้า ทำไมมันตายวะ
อ้าวอะไรโดน skill หมูตายได้ไงวะ
ในบ้านเคลียร์ยังไง
เฮ้ยสะท้อน
ร่างเกียร์แล้ว
ไอ้โด่งมาวอ2 วันไม่ชนะไอ้เหี้ยเลิกวอเหรอ
โอ้พี่เบนโห
กูตายอีกแล้วไอ้สัตว์แม่ง
โอ้เฮียอะไรสัตว์
ดาบบ้านก่อน
กูตายตั้งนานแล้ว
เบนล็อกดาบ
โอ้พี่เบนโห
เดินแล้วเดินแล้ว สวยเดี๋ยวอยู่
บอสมึงจะเอาคนเดียวไม่ได้นะเว้ย
เอาอะไรเหี้ยแม่งหมัดมันแดดรัวๆเลยอะ
ใช่มันจะดัดหนีดัดหนีมันขี้กลัวไงใช่ไหม
แบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน
เล่นแต่ตรงบันไดบ้านมันอ่ะ
โหสะท้อนไอ้เหี้ย
ยิ้มต่อยิ้มต่อ
อุ้ย
อุ้ยบวก 12ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใครไปล่วงลอยมันอ่ะ
กูไม่แดงไอ้เหี้ย
ไอ้กระบี่ตัวไหนมันตีสะท้อนกูเนี่ยเยอะ
ไม่ใช่กูนะ
เออตอนนี้ก็บีมีสองตัวสิ
ไอ้เหี้ยละข้างมาหมดห่าตอนนี้วะเนี่ย
กูต้องเล่นอะไร
ไอ้วอลเป็นอย่างเงี้ย
ตาย
เล่นปั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยดูพิตีบวก12อีกแล้ว
การบ้านเนาะ
สองรอบมันไอ้สัตว์
วันนี้มันเป็น12ดีมากเลย
สวยว่าปั๊มแจ่มแจ่มแมวอ่ะ
ว่าอีกแล้วตรงนี้
เหี้ยหมอสี่ตัวยืน
บังคับกูตายจัดไอ้เหี้ย
หมอสี่ตัวยืนฮิว
โอ้ยเหี้ยกูโดนสะท้อนตาย
ไอ้เหี้ยพี่ใหม่บอกกูไม่ได้เครดิตเลยว่ะไอ้เหี้ย
มังกร
เฮ้ยใครฆ่าวะตัวเนี้ย
ปั๊มวิ่งไปแข็งหมดเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์พี่ใหม่เล่น
เหี้ยไอ้ใหม่
อ๋อเหรอ
ไอ้ใหม่ไม่ติดลบว่ะกูเลยเชื่อเลยว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียก็มันนะเว้ยเฮียทวน
เออ
มัน
เฮ้ยลองตายนะ
เดี๋ยวฆ่ากู
โอ้เคลียร์
อู้มึงหยีดว่ะ
เอตเออ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไล่กูไอ้สัตว์เอ้ยถ้าวิ่งไม่
โอ้ยสองเอ็ก
ตามแล้ว
ตายว่ะ
เอ้ยสวยมากบอส
ตามแล้ว ตามหมดเนี่ยโหดปะ นินมันก็แค่แบบอาชีพโง่ๆอ่ะ
เอ้ยพี่โป้รู้ได้ไงมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยวิ่งหนีเฮ้ยเอ้ยจูวิ่งหมดต่อหน้ากูเลย
อยู่ไปไหนวะไอ้สัตว์
กูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
มึงวิ่งหนีไปไหนวะ
ไอ้แป๊ะมึงพากูไปส่งบ้านเลยดิ
มึงรอเลย
ไปไหนวะเซโต้
มึงรอแถวนี้แหละ
ไอ้บอยกูมาช่วยแล้ว
นี่คุณไอ้เหี้ยนี่150,000โอ้โหมึงจะบ้าบ่
มึงรอพินเกิดมาเดี๋ยวกูพามึงส่งที่บ่อ
กินในบ้านเราตัว
รอเลย
ไอ้เหี้ย
หนึ่งไอ้ช้าง
สภาพ
มึงรอเลย
ไอ้ช้างในบ้านเราตัวหนึ่ง
ทำไมพี่มึงเบื่อปะมันต้มเตี้ยมอ่ะ
เออดิ
สภาพก็คือต้องยืนปั๊มไก่ตรงหน้าบ้านตัวเองตรงในบ้านธรรมะเราตลก
เที่ยงจากในบ้านมาบ้านกูได้เนี่ยเฮียคิดว่าไง
เออมันมีเยอะแยะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โอ้บอล12กูอีกมาหน้าหมอมาเกิดนอกนะมัน
กรกูซะ
มาเกิดนอกสองตัว
เป็นมังกรกูซะไอ้เหี้ยธนูวิ่งหนี
ไอ้คิงเข้าบ้านไอ้เฮียบัง
คือธนูวิ่งหนีดิแล้วพูดแล้ววิ่งตามไอ้เหี้ย
มึงดูธนูดิ โอ้โหเหี้ยเทพแม่งโดนธนูจุกไอ้สัส
เดี๋ยวขบวนรถไฟขบวนรถไฟ
เหี้ยอย่างที่เลย
ไอ้เกิดบ้านหน่อย
เดี๋ยวให้
มึงจะเดินไปไหนวะไอ้สัตว์
ไม่รู้
กูพิมพ์เลยไอ้เหี้ยไปไหนวะเฮ้ย
ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว วิ่งตาม5-6 คน
บ้านใครอยู่ไม่เห็นมีเลย
ฝูง ซอมบี้แล้วฝูงซอมบี้
แล้วเกียร์ ไอ้ตกบ้านเรา
นึกว่าเล่น
เดินดิ
อ๋อมันลงมาตีปั้นเหรอ
เดินเลย
ฝูงซอมบี้สัตว์
ไอ้เหี้ยต้มเตรียมสัตว์
หมอมันอยู่นอก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยากตายว่ะไอ้สัตว์
กูยิงก่อนนี่กูตายก่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เ
เดินออกมาเลย
ฮ้ย แล้วมาเล็งใครอ่ะ
นี่มันอยู่
กูเล็งพินดิ
เฮ้ยในบ้านเต็มเลยในบ้านเราเร็วฝูงซอมบี้ไปกันบ้านเลยสัตว์
เล็งลิงเนี่ย เล็งกิน
ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ถึงไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไม่ข้างไอ้เหี้ย
เหี้ย ตีมันดิ
เซโต้เหี้ย
ฝูงซอมบี้มีเพียบเลย
หมัดขยะ
เหนื่อยวะ
ฆ่ากูทีเว้ยบาง
แดนหลังแดนหลัง แดนหลัง
อือหือกูตาย
แค่ถึง เหี้ยกิม
อุ้ย
บางฆ่ากูหน่อยดิ เฮ้ยกี่ปันไอ้สัตว์
เหี้ยขอแค่วิ่งถึงไม่ใช่กูไปยืนบนจุดเกิดมันละกันกูจะตายไหมนะ กูจะตายไหม
โอ้ยเหี้ยวิ่งไม่หมดสักทีวะ
ตาย ไม่
ฮิวดิฮิวดิ
แค่มึงไง
กูเลือกยิงนูกูเลือกยิงนินดีกว่าวะโดนง่ายกว่า
ดูดิดูธนูดิเอามา
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีกูเป็นเสิร์ฟมือไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันเกลียดมึงแหละ เฮ้ยในบ้านมีเหรอ ตายแล้ว
มันวิ่งเข้าบ้านเราสามตัว
แม่งหนีกันหมดเลยวะชีวิต
อยู่
เออกูตายสักทีอ่ะ
เออพิษมันนั่นแหละเดฟเออ เฮียแล้วเหลือแต่แก๊งธนูแล้วกูฆ่ากู
โอ้ยอะไรเบนมึงเลยอันเนี้ยมึงไอ้สัตว์ เข้าปฏิเสธ
เรียก31ก็ไม่ตาย
อันนี้กูเลย
ในบ้านเราเคลียร์ยังอ่ะมันมีตัวเข้าไป
กูกด skill วิ่งไปเมื่อกี้
โอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วไอ้สัตว์
เกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อย
ไอ้เหี้ยแม่งขนา
เอามึงก็อยู่เหรอ
ดวอโง่
ไอ้เหี้ยก็เกิดมาแล้วกูก็
ขนาดของโง่เนี่ย
ล็อกมันเลยไงไอ้สัตว์เอ้ย
วอโง่พวกมึงยังเล่นกันสนุกได้เนาะเหี้ย
กูแบบกำหมัดแล้วอ่ะเมื่อกี้ กำหมัดเต็มกระโดดถีบไอ้เหี้ยเบนมาปุ๊บปุ๊บสัตว์หายหมดเลย
ธรรมดา
อุ้ย
กูเอง
ไอ้เหี้ยข่วยเอ้ยสามรอบติดเดี๋ยวกูโดนท้อตายไอ้เหี้ย
หมอไปไหนอ่ะ
กูตีนินอยู่ดีๆเฮีย
เฮ้ยปั้นแตกแล้วว่ะธรรมะในที่สุดนี่
ดีนะมันก็ขยัน
ใครตีอ่ะเฮ้ยสิ่งมันเข้าบ้านแล้วช่างหัวแม่ง
เนี่ยในที่สุดให้มันปั้นแตกบ้างเลือดกูจะได้ 38,000 สักที
สิ่งตายไม่เหรอเมื่อกี้กูยิงมันเมื่อกี้
มันจะ 38,000
ไอ้เรื่องพยายามแทนกูอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่วิ่งไม่
เอาเอานัวเอานัวพี่
นู
เออ
โหทำไมไม่ตายวะเมื่อกี้สะท้อนภูผาขึ้นแล้ว
เนี่ยขอเตะ อยากจะวิ่งไปเตะธนูทับแตก
เสียใจด้วยว่าเลือดเยอะว่ะพี่แปง
กูยิงตั้ง40,000เมื่อกี้เฮีย
อ๋อ หมอไม่ตาย
ก็ไม่พอไงไม่พอเลือดหรอก
มาช่วยแล้วนี่มังกรกูไม่โดน
<laughs>
เลย นานเต็มหัว
มึงเลิกคู่รักใส่กูเถอะไอ้เหี้ย
มันหยามมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยกระโดดคู่รักใส่กูอยู่ได้สัตว์
ไม่ ธนูอยู่นี่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
รวมกู ไอ้สัตว์
อ้าวตายคู่
ยังจ้า
ไหวป่ะบัง ชนะวออาทิตย์ละครั้งเฮียภูมิใจมาก
ไอ้สัตว์อมตะอยู่เหรอ
โห
โอ้โหแล้วมันก็หันยิง
อาทิตย์ละครั้งคือ
จ้า
ยากิ
อาทิตย์ละครั้งคืออาทิตย์อะไรอาทิตย์ที่ไม่ลงไงเฮียอาทิตย์ที่คุณไม่
เห็นถีบกูเหรอไอ้สัตว์นี่
อาทิตย์
ลง
ถีบกูวะ
ที่ธรรมะอาทิตย์ที่พวกเราไม่อยู่
กูยังไม่เคยแพ้วอลเลยดิทุกวันเดียวแล้วก็ชนะตลอด
ถีบกูเหรอ
เออนั่นสิไม่เคยแพ้วอลเหมือนกันว่ะ
เอ้า ธนู
มาทีไร
เต
ยิงหลัง
ก็ชนะตลอด
มันเตมันเด้
เบนซ์ล็อกไว้กูเองเดี๋ยวกูส่ง
ไม่อย่ามายุ่งกับเหยื่อกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูอนุเคราะห์มึงเอง
เฮ้ย
อย่ามายุ่งกับเหยื่อกู
อ้าวเฮีย
อย่ามายุ่งกับเหยื่อกู
เนี่ยกูอยากได้อาหารบ้างว่ะ
รวมเตรียมมาแล
เออ้
ว
เนี่ย
ฝูงซอมบี้มาแล้วว่าไอ้สัตว์ฝูงซอมบี้หน้าประตูธรรมะแล้วว่า
อาหารเฮ้ยกูช่วยมึงแล้วเนี่ย
มันโดนแช่พอดีสัตว์ เฮียมึงดูไอ้โพดิมึงจะไปไหนเฮียยิง โอ้ยมันล็อกแม่งทะลุมาหากู
ไล่เตะเลย
สัตว์ไอ้ เฮียเอ้ยนะกูวิ่งไอ้สัตว์มึงวิ่ง
ตามแดกกู
ทำไมกูโดนบวก 12ไม่หยุดเลยวะไอ้เหี้ย
ตายแทนเพื่อนไหมสัตว์ตายแทนเพื่อนมึงตายหน้าหี
เทพกด ไอ้นี่
อ้าวไอ้โอมเป็นลมเหรอ
เป็นลมเป็นลม
เจ๊ได้กดรัตนาว่าวอโง่ขนาดนี้
กดไปแล้วกดตอนเริ่ม
นี่
อียาก็กดไปเรื่อยเปื่อยโอ้ย
เอ้ยไอ้บอสไอ้สัตว์กูยิงหลบหลีกไอ้เหี้ย
ชัดเลย ที่อะไรไม่ได้ตายกูนี่
กูตายกับมึง
ใช่เหรอ
สัตว์
กูไม่ตีแล้วนะปั้นอ่ะ
ทำไมธนูมันชอบยิงยากิรัวๆเลยอ่ะ
โอ้โห กูหลงฝูงอ้าว พี่ตายได้ไงวะกูยิงตายเฉยเลยไอ้เหี้ย
เป็นมังกรกูใช้หน้า
โอ้โหใครตีระวังเข้ามาเมื่อกี้
โอ้โหแม่งวิ่งหมด
แดงหมดเหรอโอ้โห
skill แตก
นี่กูฝูงซอมบี้จนแดงหมดเลยเนี่ย
เออมันได้ทำแดงกันบ้างเปล่าวะ
โอ้โหถ้า damage เมื่อกี้สะท้อนนะพี่กิมตายได้สามรอบอะ
ไม่ได้ทำอะไรอะตัว ฝั่งมันแบบ
เฮ้ยเมื่อกี้ปาพี่ก็ติดนะเทพก็ได้จะตายเหมือนกันนะ
ไม่มีหมอ
ผมก็ไอ้นี่ไง
อ้าวตาย
114,000อะ damage ผมเมื่อกี้
การเร่งข้างอะไรเงี้ย
เฮ้ยเหี้ยยากิแม่งกดอีโมเฉยเลย
อ้าวทำอะไร สะท้อนภูผาไม่ตาย
ก็อีแม่เล่นเองไงรอบนี้
ธนูตายยังอ่ะ
สะท้อน
ตายแล้วตายแล้วในบ้านตายแล้วดาบดาบดาบ
คูณละพวกตาย
กูตีไปละ
ฝูงซอมบี้
เฮ้ยพี่โป้ผมสาห์วิ่งตามมาโถ
หมอเกิดอะไรตรงนี้
โอ้ย
แต่เราไม่เล่นอะไรจุกจิกเอ้ยโอ้โหยากิแม่งเบื่อว่ะไอ้เหี้ยชีพสะท้อน
ครับระเบิด <laughs>
ไอสัตว์กูแม่งกระดิกไม่ค่อยได้เลยว่ามีธนูคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยโดนเล็งไอ้สัตว์